หลังจากเก็บบักบวบมาหว่างค่ำนี่พี่น้อง แกงเลย แกงใส่หมากบวบแน่ กบพี่น้อง มีโตใหญ่ๆ โอ้ย 3 โต 4 โตโลพุ้นนี่ กบ มาแต่การ มาแต่เวียกก็เลยแวะซื้ออยู่บ้านพี่น้องนาหัวขัว กบสี่โต หอมๆเลย แกงใส่หมากบวบ กินแลงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ้านพี่น้องได้หยังกินแลงเนาะมื้อนี้เนาะ หลังจากเอาหมากบวบลงแล้วก็สิเอายอดเพิ่นลง ยอดที่ว่าไปเก็บหว่างค่ำนี่แหละ ผักอีตู่แน่ นี่แน่ มีแต่ดอกกับหมากอ่อนๆ ไฟก็ฮุ่งคักๆเลย ไฟกำลังขึ้นแฮง นี่ กบ แข้งขาบักใหญ่พี่น้องเอ้ย แซ่บๆเด้อมื้อนี้เด้อ กินข้าวนำกันเด้อ แกงกบว่าสิอ่อม โอ้ย ตะกี้ว่าสิอ่อม มาคือว่าหลายขั้นตอนโพด ล่ะ กินบ่แกงกบ <laughs> ลูกชายก็บ่กินแกงกบเด้ แกงหัวนะฮะ เอาดอกบักบวบลงนี่ แซ่บๆแล้วแหละมื้อนี้ ถ้าได้ลงมือเฮ็ดพี่น้องเอ้ย สุดอยู่นำข่อยนี่แหละ ถ้าได้ลงมือเฮ็ดกิน สุดอยู่นำข่อย ว่าบ่แซ่บ <laughs> ว่าบ่แซ่บโลดละ ป่งละ ไฟแฮงโพด ลวก <laughs> หูหม้อลวกมือ ผักอีตู่ลงบาดนี้ น่ะ หอมหุยๆเลย มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงกันเด้อมื้อนี้ แลงวันศุกร์เด้อมื้อนี้ พี่นะ ผู้ใดยังบ่มีแนวมากินแลง เอาถ้วยมาเอาเด้อพี่น้อง เคิ่งหม้อพุ้นเลยนี่ นึ่งข้าวต่อบาดนี้ หาอาบน้ำพักผ่อนละ เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเวียกมื้อนี้ อากาศร้อนอ้าวหลาย อากาศทั้งร้อนทั้งอ้าว ขากบนี่ เห็นบ่นี่ ขาบักใหญ่หนึ่ง ใส่ดอกบวบ มา ซีมมาก่อนบาดนี้ ส่ำนี้เด้ ย่านฮ้อน เจ็บแข้วแมง ซีมบ่หลาย น้ำแกงมันสิลงอันแข้ว แซ่บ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  หอมหมากบวบ หวานหมากบวบพี่น้องเอ้ย แกงกบ โอ้ จักส้มมะขามหน่อยหนึ่ง ใส่มะขามส้มหลายโพด แม่บ้านข่อยนึ่งข้าวบาดนี้ พุ้น สะออนไฟแฮงแท้นี่ โอเคพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดติดตามเด้อ กำลังหาเงินในอากาศนี่